สวัสดีครับสงกรานต์นะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ 26 เมษายน 2567 นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ LC018 SP นะครับ ของพี่ไพวรรณนะครับ คันที่ 2 ของมื้อนี้ บ่าย 2 นะครับ <laughs> ฮอดบ้านเพิ่นพอดีครับ บ่าย 2 โมง เป็น LC018 SP นะครับ ผานเพิ่นเอาเป็นตัว 225E Heavy พัดนะครับ เป็นผานตัวโค้งหนักของรุ่น LC0 นะครับ อู้ หนักแฮงนะครับ <laughs> โจมคัดท้ายใส่เพิ่นจนหอบ <laughs> ครับพี่ อ้ายเพิ่น เสื้อสีฟ้านี่คือน้องชายเพิ่นนะครับ ผู้ซื้อ ผู้นั่ง เพิ่นนั่งอยู่ข้างโรตารี่ครับ เพิ่นมียันมา 39 นำคันหนึ่งนะครับ พู้นจอดอยู่พู้น มีเครื่องอัดฟางพร้อมนะครับ มาตรฐาน อันนี้อ้ายเพิ่นใส่โปรดาวน์ 35% นะครับ 35% นะครับ ดาวน์อยู่ 160,000 นะครับ เซลล์กล้าซอยเพิ่น 40,000 นะครับ <laughs> ซอยเพิ่น 40,000 นะครับ มื้อนี้เพิ่นใส่เงินเอารถอยู่ 120,000 นะครับ ค่างวดก็ตกปีละ 100,159 บาท งวดย่อยเดือนละ 2,000 บาทนะครับ นี่โรตารี่เพิ่น RX 165E ครับ โอ้ สุดยอดครับ เรื่องการขับรถคือสิบ่ได้ยากนะครับ บ่ได้แนะนำเพิ่นยาก เพิ่นปรมาจารย์อยู่แล้ว <laughs> รถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็มีเด้ครับ เป็นจั่งใด เขาท่าแฮง เครื่องอัดฟางเพิ่นน่าจะเป็นอิหยังนั่น เมสซี่บ่ 224 พู้นครับ จอดอยู่ในพู้น เป็นเก่านอกนะครับ มี DC 70 นำคันหนึ่ง นี่เป็นจั่งใด ของแถมสองรถพ่วง ลืมบอกนะครับ อยู่บ้านหนองแก้ว เอ้ย บ้านหนองแก้ว หนองแวง <laughs> บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวงนะครับ อำเภอกันทรารมย์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละนะครับ ไอ้แม่ ลงธง เอา เอาธงไหนครับ ธงไหน น่าจะของเบิดเปอร์เซ็นต์แม่แล้ววะ
แม่นผู้เดียวคุณทั้งหัวคุณอีดีเดียว ตั้งแต่ปีเขาชุดคุณว่าคุณผ้าคุณ
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนะครับ มันสิเสีย ถ่ายเบิ่งนำกัน ผานบ่ทันได้ตั้งได้ผาน
ตั้งผานให้เพิ่นนั่งนะ
เบิ่งคัดท้ายเพิ่นนะครับ นี่ เครื่องอัดฟาง โอ้ เมสซี่บ่พี่หรืออีหยังครับ เมสซี่ โอ้ แน่นอนแฮง เมสซี่ใส่ล้อเหล็กเลยครับ เครื่องอัดเฟืองเพิ่น เพิ่นถอดออก <laughs> เบิดยามแล้ว <laughs> นะครับ ชมกันยาวๆเลยมื้อนี้ คลิปนี้สิลงวันเสาร์นะครับคลิปที่วงเดือนสิลงวันอาทิตย์ นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นยามบ่าย สิลงของน้อง ณัฐภูมิก่อนนะครับ ไปส่งมาเมื่อเช้านี่ อยู่บ้านวะอันนี้อยู่บ้านหนองแวง บ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ ชื่ออำเภอลูกค้าเพิ่นว่าคือม่วนเดี๋ยวเพิ่นว่า <laughs> กันทรารมย์นะครับ อาจจะเป็นภาษาเขมรนะครับ คิดว่า อันนี้เซลกากับบ่ฮู้คือกันนะครับ <laughs> ชื่อม่วนอยู่ กันทรารมย์ กันทะลัก <laughs> ขุนหาญไพบึงโอ้ ชื่อผมว่าชื่อม่วนอยู่นะครับศรีสะเกษ ราศีสไล ศิลาลาด ปรางกูนะครับ เอา โอ้ งัวมันก็ยังบ่อยากออกแดดมันร้อนหลาย <laughs> โปรโมชั่นก็เว้าสู่ฟังแล้วนะครับเนาะอยู่คลิปมื้อเช้านี้แต่ว่าก็สิเว้าอีกอยู่นะครับ <laughs> ฟรีดาวน์นะครับ หรือสิเอาคือของอ้ายเพิ่นนี่ก็ได้นะครับโปรเดือนนี้ ใส่เงินอยู่บ่หลายนะครับบ่หลายติบ่ต้องใส่คนค้ำกะใส่เงิน125,000นะครับปกติต้อง5,000นำเพราะว่าอ้ายเพิ่นได้สิทธิ์ ลูกค้าต่างยี่ห้อ บ่ได้ตั้งนะครับพี่ <laughs> เพิ่นได้สิทธิ์ลูกค้าเขาต่างยี่ห้อนะเพิ่นเลยได้เงินส่วนลดเพิ่มอีก5,000นะครับ อันนี้มาตรฐานบ่นะครับมาชมการทดสอบ รถนะครับ ที่ไพวันเป็นขับเองเลยนะครับ เพิ่นเคยขับยันมามาแล้วล่ะนะครับ ของน้องชายเพิ่นยันมา39นี่เป็น LC0 คูโบต้านะครับ เป็นได้ผ่านไทยลึกยังแกนโลกเลย มาตรฐานคือยังนี่ตัว ผ่านใหม่ครับใบพันคมนี่ ไปนะครับปวด เขาดีขาดปานขี่ใส่ลวดเนาะ ยังบ่เข้าปานใด
ของไง
ยังไงครับกดลงตรงกดลงอีก โอ้ยไงดีแฮง ไงง่องเลยบัดนี้ อันนี้เพิ่นใส่โปรดาว 35% นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน นะครับแต่ว่า <laughs> ไฟแนนซ์นี่เพิ่นเอาน้องเพิ่นขับนะครับน้องเพิ่นมียันมานะครับน้องพี่ไพวันนี่พี่ไพวันนะครับ เพิ่นมียันมามีรถเกี่ยวหนวดเข่านะครับก็เลย เพิ่นได้สิทธิ์ลูกค้าต่างยี่ห้อนำเด้ <laughs> เพิ่นก็เลยได้ใส่เงิน120,000นะครับปกติต้องใส่ 125,000 บาทนะครับดาว 35% ครับมาตรฐาน <laughs> แต่ว่าของแถมนี่ ของสองรถพ่วงคือเก่านะครับ <laughs> บ่มีตัดบ่มีต่อ <laughs> คลิปนี้เซลกาเสียเอาลง มืออื่นนะครับ วันเสาร์ที่27นะครับคลิปที่วงเดือนเสียเอาลงวัน อาทิตย์นะครับ พานมันคือไปจากสันแบบนี้มันคือบ่ เขา <laughs> โอ้ย แบบไงเลย <laughs> นะครับ เพิ่นมีเครื่องอัดเฟืองนำเด้ เครื่องอัดเฟืองเป็นสีนะครับ ผมเป็นดินทรายมันก็เข้าดี สำหรับโปรโมชั่นนะครับ LC 018 SP นะครับ โปรเริ่มต้นนะครับฟรีดาวน์นะครับเริ่มต้นจากฟรีดาวน์เลย0 บาท ใส่งวดปีละ110,000นะครับ 111,515 บาท ครับ นี่ เป็นทอยเอาเลยเด้นี่ <laughs> เสียงมันเร้าใจดีเลย นี่นะครับเพิ่นเบิ่ง YouTube เซลกานะครับ เนี่ยน้องชายเพิ่นเสื้อสีฟ้านะครับ พี่ไพวันนะครับ ผู้ซื้อนะครับ เพิ่นเบิ่ง YouTube ว่าซั่นก็เลย พากันโทรหานะครับโทรหาแล้วก็เขาไปเลือกรถเลย วันจันทร์วันหันเฮ็ดไฟแนนซ์ ครับบ่มีปัญหาครับของแถมจัดให้ซองรถพ่วงเลย <laughs> ครับหน้าเป็นลาย <laughs> มั่วมีตัวงาม โอ้ดินแข็งแรงครับยามนี้ฝนบ่ทันได้ตกจักเทื่ออยู่ นี่เราส้นไปพร้อมนี่เห็นบ่ ยืนบ่ถือทางละบัด <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามด้วยครับ ให้ผู้ติดตาม30,000จะได้กล้องใหม่เนี่ย <laughs> โทรศัพท์ถ่ายด่วนบ่ได้ครับฮ้อนนี่ฮ้อนแล้วนี่ <laughs> ถ่ายตากแดดนะครับ ถ่ายตากแดดมันฮ้อนเร็ว เอาอีกจักคว้างเบิ่ง3 นาทีละ ของง่ายเพิ่นใส่งวดปีละแสนนะครับ100,159 บาทนะครับ งวดย่อยเดือนละ2,000 บาท สุดยอดเลย <laughs> สำหรับราคาเงินสดนะครับ615,000 บาท ถ้วนนะครับ <laughs> มีถ้วนพร้อมพรบทะเบียนแถมฟรีนะครับปั๊มลมตู้เชื่อมเครื่องล่างอาชีพ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เบียร์ ยางเมาลังหนึ่งน้ำอัดลมลังหนึ่งนะครับแบบน้ำอัดลมนี่ร่วมนะครับ ไปวัดสุสีนั่นละ <laughs> เสือตัวละ350,000สองตัว <laughs> เป็นยังไง <laughs> ของแถมลายแฮง โอ้ยเบาไล่กันแง้ปากได้แบบนี้ <laughs> พูดฟังแต่เสียงโคกขวกขวกเลย เอา จักหน่อยครับอีกจักหน่อย มือนี่ส่ง
ยังแกนอยู่ครับ
ยังแกนอยู่ <laughs> มันไถมาเขาแล้วว่ะดียังแกนอยู่ว่าซั่น <laughs> มืออื่นนี่ของพี่บ้งเดือนนะครับ เจ้ากาจะไปส่งอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ นครราชสีมาโอ้ขออนุญาตย่างลัดด้วยครับบัดนี้ <laughs> มื้ออื่นก็สิออกเดินทางประมาณ6 โมงเช้าพุ่นล่ะครับแต่ว่าป้าเดียดเพิ่นออกตี 4ตี 5พุ่นละ นะครับแต่เซลกาจะออกนำก้นไป รถกระบะนะครับ คิวซีแล้ว <laughs> คิวซีแล้วไอ้แล้ว <laughs> คิวซีรถใหม่เลย <laughs> ไปทางลัดออกแบบนี้ น้ำจนเบิดเนาะในเนาะในสาเนาะโอ้แห้งแล้งแห้งครับฝนบ่ตกจักเทื่อ รถใหม่เบิ่งจังไดก็งามเนาะบ่ทันได้เปื้อน <laughs> เอาไปเฮ็ดงานคู่กันนะครับเพิ่นมี39แรงนะครับเพิ่นจะไปเฮ็ด คู่กันนะครับ เมาไว้หลายเด้ว่าซั่นแล้วว่า เอามาส่งเลยบ่มีเลิกมียามเลิกดีคือเลิกสะดวกว่าซั่น <laughs> ไปนะครับจังพอกันมื้ออื่นนะครับอยู่อำเภอบัวใหญ่ นครราชสีมานะครับเป็น L5018SP ครับสำหรับคลิปนี้ ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาด โปรโมชั่น ดีๆของแถมหลายๆ <laughs> เอาขอบคุณครับสวัสดีครับ